คงกลุ้มใจแน่ถ้าใบหน้าของคุณที่เหนื่อยล้าจากแสงแดดและมลพิษมาตลอดทั้งวัน เป็นบ่อกเกิดแห่งปัญหาผิวพรรณ เครื่องสำอางที่วางจำหน่ายในท้องตลาด มักเน้นใช้ตัวยาเพียงตัวเดียว จึงไม่สามารถตอบโจทย์แห่งการปรนนิบัติผิวพรรณของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลือกเฮเลนาเดอะโทรยาเป็นของขวัญสำหรับการปรนนิบัติผิวคุณ เพราะผิวของเราประกอบด้วยเซลล์ที่มีชีวิตเล็กๆ นับล้านล้านเซลล์ ที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เฮเลนาเดอะโทรยาทลายศาสตร์แห่งความงามทุกเรื่องที่คุณเคยรู้ เปิดกรุความลับแห่งการปรนนิบัติผิวสวย ด้วยเครื่องสำอางที่อุดมไปด้วยสารอาหารชั้นดีที่สุดที่เซลล์ผิวต้องการ
เพราะเราลืมไปว่าเซลล์ผิวเป็นสิ่งมีชีวิต การให้อาหารถึงเซลล์ผิวจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยวิทยาการอาหารเลี้ยงเซลล์นำไปสู่เครื่องสำอางที่ให้สารอาหารลึกถึงเซลล์ผิว เพราะหากคุณอยากจะสวย คุณต้องสวยถึงเซลล์ครับ
ผิวดีเริ่มต้นที่เซลล์นะคะ เพราะว่าทุกชีวิตเริ่มต้นจากเซลล์ ไม่ว่าองค์ประกอบร่างกายของคนเราเนี่ยที่เป็นร่างกายอยู่ได้ก็เริ่มมาต้นอากาศ อาหารและก็น้ำแน่นอนที่สุดนะคะ ผิวหนังก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราแน่นอนผิวหนังก็มาจากเซลล์ด้วยเช่นกัน อยากให้ผิวสวยเซลล์ต้องสวยด้วยนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เฮเลนาเดโทยาทำให้คุณสวยถึงเซลล์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ค่ะ เด็ดสุดเลยตัวใหม่ล่าสุดนะท่านผู้ชมตัวนี้เราเรียกว่า Mitonutrients คำว่า Mitonutrient จริงๆแล้วเนี่ยก็คือคำว่า Mitochondria Nutrition Mitochondria Nutrition ก็คือ ขุมพลังงานของเซลล์ในทุกๆเซลล์เนี่ยก็ต้องมีขุมพลังงานหรือเตาเผาพลังงานนะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยอาหารก็จะถูกส่งเข้าไปในเซลล์เซลล์ก็จะเอาไปเผาผลาญให้เกิดพลังงาน เมื่อเกิดพลังงานแล้วเนี่ยเซลล์ก็ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆนะคะเช่นแบ่งตัวให้มากขึ้น สร้างภูมิคุ้มกันให้สูงขึ้น แล้วก็ผลิตคอลลาเจนได้มากขึ้น แน่นอนทุกคนอยากมีคอลลาเจน เราได้ยินคอลลาเจนกันมาเยอะแยะแล้วใช่ไหมคะ แต่การที่จะทำให้ผิวเราสวย ผิวเราเต่งตึง ผิวเราใส ผิวเรานุ่มนวลเนี่ย เราก็ต้องมีวัตถุดิบที่ดีและก็ถูกต้องไปให้เขา ถูกไหมฮะ ท่านอาจารย์นายแพทย์ดรพัฒนาเต็งอำนวยนะคะ เป็นผู้ที่คิดค้นและก็พัฒนาผลิตภัณฑ์เฮเลนาเดโทรยาขึ้นมา โดยใช้ความรู้ของท่านที่จบปริญญาเอกทางด้านสเต็มเซลล์เนี่ยนะคะ มาพัฒนาอาหารที่ท่านใช้เลี้ยงสเต็มเซลล์ในห้องแลบนี้ค่ะ มาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุด การที่สเต็มเซลล์ในห้องแลบเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี ก็ต้องมีอาหารที่ดีที่สุด อาหารที่ดีที่สุดก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สารอาหารต่างๆเหล่านี้ สามารถซึมลึกเข้าสู่ผิวได้อย่างทันท่วงที เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเลยนะว่าไม่ถึงหนึ่งนาหนึ่งวินาทีแล้วกันเนี่ยนะอุยฉันดิฉันใส่เยอะมากนะคะ เซรั่มเนี้ยก็จะซึมผ่านค่ะผิวหนังนะเข้าไปนะคะส่งสารอาหารเข้าไปเลี้ยงยังเซลล์ของเราเนี่ยในชั้นหนังแท้ได้อย่างทันที เพราะว่า อาจารย์ท่านปริญญาเอกทางด้านสเต็มเซลล์เพราะฉะนั้นท่านรู้กลไกในการที่จะนำพาอาหารเนี่ยเข้าไปเลี้ยงเซลล์ได้อย่างลึกนะคะลึกถึงเซลล์จริงๆพอผ่านไปแป๊บเดียวนะคะจะไม่หลงเหลือเลยแล้วก็แน่นอนนะคะผิวเราก็จะกร่างจ่างใสขึ้นทำไมมันรวดเร็วขนาดนั้นท่านผู้ชมนึกภาพนะคะเวลาเราหิวข้าวเนี่ย เซลล์เราหิวนั่นเองนะคะ เช่นกันผิวพรรณของคนเราเองเนี่ยนะคะเขาก็ต้องได้รับอาหารทีนี้เซลล์เรารับประทานอาหารด้านใดบ้างกินฉีดดมทาการทาคือการส่งอาหารผ่านทางผิวหนังไปเลี้ยงเซลล์นะคะท่านผู้ชมเมื่อเราทาเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะเราจะพบว่า มันจะนุ่มนวลนะคะนุ่มนวลแล้วความต่างจะเห็นได้ชัดเลยนะคะซึมผ่านไม่ทิ้งความเหนอะหนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้สารอาหารอันพิเศษและเข้มข้นที่ท่านอาจารย์นายแพทย์ดรพัฒนาได้ใช้เลี้ยงสเต็มเซลล์ในห้องแลบนี่แหละค่ะเอามาพัฒนานะคะมาเป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดของไมโตนิวเทรียนต์ท่านอาจารย์หมอของเราเป็นคนเก่งนะปริญญาเอกนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ยังใส่ตัวเขาเรียก alpha lipoic acid ในเนี้ยในเนี้ยนะคะ alpha lipoic acid คืออะไรคงได้ยินกันนะหรือบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินเลยก็ได้ ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ พิเศษในการที่จะช่วยทำให้วิตามิน อี ก็ดีวิตามิน ซี ก็ดีโคเอนไซม์ คิว เท็น ก็ดีกลับมาทำงานได้อีกรอบหนึ่งก็จะทำให้การปกป้องผิวพรรณของเรายาวนานขึ้นและก็จะคงความอ่อนเยาว์ของเราเนี่ยได้อีกนานเท่านานเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มีรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาบรรจุสามสิบกรัมก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะใช้นะคะไมโตนิวเทรียนเนี่ยดูแลหน้าดูแลคอดูแลมือนะคะเพราะผู้หญิงมือก็ต้องสวยคอก็ต้องไม่เหี่ยวไม่ย่นและที่สำคัญที่สุด ไมโตนิวเทรียนเนี่ยนะคะจะทำให้ผิวหน้าของเรากระชับทากลางคืนจะกระชับถึงเช้าทาเช้ากระชับถึงเย็นนะคะแล้วที่สำคัญบุคคลที่มีท่านทั้งหลายที่มีใบหน้ามันเนี่ยนี่จะคืนความสมดุลให้กับเซลล์เมื่อเซลล์เรามีความสมดุลเขาก็จะไม่ผลิตน้ำมันเกินมานะคะจะทำให้หน้าเราเนี่ยเนียนเรียบแล้วก็เขาเรียกว่าไม่มีความมันอีกต่อไป และที่สำคัญวันนี้ทางรายการของ Health Plus นะคะยินดีมอบนะคะโปรโมชั่นพิเศษสุดให้ท่านเนี่ย ปกติมูลค่า สี่พันแปดร้อย บาทนะคะอันนี้แต่จะบอกท่านผู้ชมเลยนะคะ นี่เราก็จะไม่คิดราคาเต็มเราสมนาคุณพิเศษเลยครีมกันแดดที่ลงลึกถึงระดับเซลล์คำว่าลงลึกถึงระดับเซลล์นี่ก็เป็นการค้นคว้าและวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพราะว่าเป็นครีมกันแดดและเรียกว่าอาจจะเป็นชนิดเดียวณตอนนี้ ที่มีส่วนผสมของแอสตาแซนทีนนะคะซึ่งแอสตาแซนทีนในคุณสมบัติพิเศษคือลดการอักเสบของเซลล์นะคะแล้วก็ลดจุดด่างดำเพิ่มความชุ่มชื้นลดรอยเหี่ยวย่นอันนี้เป็นผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แอสตาแซนทีนครีมกันแดดตัวนี้ห้าสิบนะเพราะฉะนั้นคำว่าห้าสิบ เอส พี เอฟ ห้าสิบเนี่ยสามารถปกป้องทั้งแดดที่ร้อนจัดจ้านและก็แดดที่แดดที่กำลังอ่อนๆหรือแม้กระทั่งในร่มก็เรียกในร่มหรือในที่ทำงานของเราเนี่ยได้ทุกโอกาสเลยนะคะมูลค่าจริงๆแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่มอบพิเศษสำหรับทุกท่านที่สั่งซื้อ ไมโตหน้าตึงนะฮะจริงๆไมโตนิวเทรียนไมโตหน้าตึงหนึ่งหลอด สี่พันแปดร้อย บาท รับฟรีๆทันทีนะคะ ครีมกันแดดนะคะ astaxanthin เอส พี เอฟ ห้าสิบ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เฮเลนาเดอะโทรยาไมโตรหน้าตึง Advanced Micronutrient Serum ขนาด สามสิบ กรัม ราคา สี่พันแปดร้อย บาท รับฟรีทันทีครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์โทรยา ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง ห้า เก้า สาม สาม ถึง สามห้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สอง สี่ ถึง สองห้า ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด แปด สั่งซื้อชลบุรี ศูนย์ แปด หก แปด สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สอง